ทำเพื่อ มึง ทำ เพื่อ อะไรมึงทำทำไม เนี่ยทุกคนครับระวังนะครับไอ้นี่มันบ้า ไอ้เนี่ยมันบ้า อย่าไปคุยกับมัน อย่าไปยุ่งกับมันมันบ้าไอ้เนี่ย ทุกคนระวังนะครับ ฮะ อะไรนะ อยากให้ต่อยมันโอ้ได้ เฮ้ย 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 โคตรดีอ่ะ โคตรดีอ่ะเฮ้ย เฮ้ยแม่งโคตรดีอ่ะจริง โอ้โห โคตรดี โคตร โอเคนะครับเนี่ยคือ green screen ทั้งหมด แค่นี้